สวัสดีครับสำหรับใครที่ใช้มือถือ Samsung อยู่นะ แล้วเพิ่งซื้อ iPhone เครื่องใหม่มา อยากย้ายข้อมูลจาก Samsung มา iPhone ทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนครับผมทำตามกันได้เลย สำหรับ iPhone สำคัญมากคือจะต้องอยู่ในขั้นตอนการ setup เครื่องครั้งแรกอยู่นะครับผม ถ้าเรา setup เสร็จจนสามารถเข้าหน้าหลักของเครื่องได้แล้วเนี่ย จะไม่สามารถส่งข้อมูลจาก Android มาสู่ iPhone ได้เลยนะครับผม จะต้องล้างเครื่องแล้วเริ่มกันใหม่เลยนะ ก็ระหว่างการ setup เนี่ยเขาจะมีหน้านี้อยู่ครับผมถ่ายโอนแอปและข้อมูลของคุณนะครับ เราก็มาเลือกอันนี้ครับผมจาก Android ครับ ซึ่ง Android เนี่ยเขาจะบอกว่าต้องลงแอปชื่อย้ายไปยัง iOS นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเราอันนี้ก่อนเรากดดำเนินการต่อได้เลย ระหว่างรอนะครับ เราก็มาที่ Android นะ เราก็เข้า Play Store ได้เลยครับผม แล้วก็กดค้นหา แล้วก็หาชื่อแอปครับ หาแอปนะครับ move to ios นะครับ to ios แอปจะหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าตั้งเครื่องเป็นภาษาไทยก็จะใช้ชื่อย้ายไปยัง iOS เลย ไอคอนแบบนี้ ดูผู้พัฒนาครับจะเป็น Apple นะ เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อย นี่ผมติดตั้งไว้แล้ว เราก็เปิดได้เลย ขึ้นมาแบบนี้เรากดยอมรับก่อนนะครับผม กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ยอมรับอีกทีหนึ่ง แล้วอันนี้ อันนี้คือเกี่ยวกับการส่งข้อมูลเพื่อให้ Apple นำไปปรับปรุง อันนี้แล้วแต่เลยว่าจะส่งหรือไม่ส่ง ผมเลือกไม่ส่งละกันนะครับ แล้วเราต้องมาเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งการส่งข้อมูลเนี่ยเขาทำได้ทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายเลยนะครับผม สำหรับแบบมีสายนะครับผมก็อาจจะใช้สายชาร์จของ Samsung เองหรือของ iPhone เองก็ได้นะ แต่ผมจะชอบใช้ตัวนี้ครับผม เป็นสายของ Ugreen นะครับ รุ่นที่มันเป็นหน้าหุ่นยนต์นะครับ เวลาเสียบชาร์จเนี่ยจะมีตาขึ้นตรงนี้ด้วย ที่ผมชอบสายตัวนี้นะครับ คือเขารองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวคุณภาพสายดีมากเลย เป็นสายถักเส้นหนาหัวเป็นโลหะนะ ใช้ได้นาน ผมชอบมากๆ แต่ผมจะไม่เอาแบบมีสายนะ ผมจะใช้แบบไร้สาย ข้อดีของไร้สายคือเราสามารถชาร์จไปแล้วก็ส่งข้อมูลไปได้ด้วย ถ้าข้อมูลเราเยอะๆเนี่ย ก็สามารถส่งได้นานๆ ไม่ต้องกลัวว่าแบตหมดนะ เราก็กดอันนี้ครับ ดำเนินการต่อโดยใช้ Wi-Fi นะครับ สิ่งสำคัญก็คือทั้งสองเครื่องจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่นะ อยู่บนเครือข่ายเดียวกันนะ ก็พอส่งปุ๊บก็จะขึ้นชื่อเลยแบบนี้ เรากดเลือก iPhone Air แล้วเขาก็จะบอกว่ามันจะมีรหัสขึ้นนะ ซึ่งอันเนี้ยขึ้นรอแล้ว เรากดดำเนินการต่อเลย แล้วเราก็พิมพ์รหัสเนี้ยลงมาได้เลย พิมพ์รหัสเสร็จปุ๊บเขาก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติครับผม แล้วก็จะขึ้นมา อันนี้คือสิ่งที่สามารถส่งได้นะครับ ข้อความ รายชื่อ ประวัติการโทร กิจกรรม บัญชีของ Google นะครับ ภาพ เสียงบันทึก แอป แต่แอปเนี่ยมันไม่ใช่ Copy แอปทั้งหมดใน Samsung มาไว้ใน iPhone นะ แต่เขาจะใช้วิธีการดูว่าใน Samsung ของเราเนี่ยมีแอปอะไรอยู่บ้าง แล้วเขาจะไปค้นใน App Store ของ iPhone นะ แล้วก็ลงให้ตามนั้น พวกการล็อกอิน พวกประวัติการใช้งานต่างๆเนี่ยมันจะไม่มาด้วย เราต้องมาล็อกอินเองนะครับผม แผนบริการ cellular อันนี้ก็คือถ้าคุณใช้ eSIM อยู่อะ เขาก็จะส่ง eSIM ให้มาอัตโนมัติเลยนะครับผม การตั้งค่าจอภาพ พวก wallpaper อะไรพวกนี้นะ มันจะไม่ได้มาหมดทุกอย่าง การตั้งค่าการเข้าถึงนะครับ WhatsApp ก็ได้นะครับ หรือจะเลือกไฟล์เองก็ได้ว่าจะส่งไฟล์ไหนบ้างนะครับผม อ่ะผมส่งแค่อะไรดี ถ้ากดส่งอะไรเขาจะขึ้นมาเราก็กดอนุญาตอนุญาตนะครับ อนุญาตอ่ะแบบนี้ข้อความไม่เอาเอาอยากได้อะไรที่มันแบบง่ายๆ นี่แล้วกันครับ การตั้งค่าจอภาพนะครับ แล้วกดดำเนินการต่อแค่นี้เองนะครับ ถ่ายโอนเสร็จแล้วแบบไม่ต้องทำอะไรเลย ในเครื่อง iPhone ก็จะขึ้นว่าถ่ายโอนเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายมากๆเลย ถ้าใช้แบบมีสายเขาก็จะแค่ข้ามไอ้ตรงที่ให้เราเลือกชื่อรุ่นไปแค่นั้นเองนะครับผม แต่ว่าที่เหลือทั้งหมดก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ทำตามกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ